บนโลกใบนี้ท่ามกลางสิ่งมีชีวิตมากมายหลากหลายสายพันธุ์ล้วนแล้วแต่พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันเพื่อความอยู่รอด แต่บางครั้งสิ่งมีชีวิตบางสายพันธุ์กลับต้องเข่นฆ่ากันเองเพื่อความอยู่รอด ชะตากรรมชีวิตผู้ถูกล่าย่อมต้องหลีกหนีให้พ้นเช่นเดียวกับสุนัขจิ้งจอกตัวนี้ สุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งกำลังวิ่งหนีพรานป่าอย่างสุดกำลัง มันถูกไล่ต้อนอยู่แบบนี้นานนับหลายชั่วโมงแล้ว แต่กลับไม่มีท่าทีว่าพรานป่าผู้นี้จะยอมลดละความพยายามลงเลยสัญชาตญาณผู้ล่าของมันกลับไม่สามารถปกป้องตัวเองได้ในเวลานี้เมื่อต้องตกเป็นเหยื่อให้กับพรานล่าเนื้อ แต่โชคดีที่มันสามารถวิ่งได้เร็วกว่าสุนัขจิ้งจอกตัวอื่นมันจึงวิ่งเข้าไปหลบในถ้ำ กระทั่งมั่นใจแล้วว่าตนปลอดภัยจึงค่อยๆกลับออกมา แต่มันกลับคิดผิดเมื่อลูกธนูของนายพรานเฉี่ยวขาของมันทำให้ความคล่องตัวของมันลดน้อยลงแต่มันก็ไม่ยอมแพ้รีบวิ่งหนีต่อ แต่จนแล้วจนเล่าในที่สุดผู้ที่พ่ายแพ้ในศึกนี้ไปก็คือพรานป่าแต่สุนัขจิ้งจอกทราบดีว่าพรานล่าเนื้อนายนั้นจะไม่ยอมหยุดแค่นี้แน่ๆมันจึงพยายามคิดหาทางเอาตัวรอดเดินลัดเลาะตามชายฝั่งริมแม่น้ำไปเรื่อยๆ กระทั่งเข้าเขตที่อุดมสมบูรณ์มากขึ้น ที่ที่มนุษย์เริ่มอพยพย้ายมาตั้งถิ่นฐาน แต่เพราะมันเริ่มฝังใจกับพรานป่ามันจึงหลีกเลี่ยงพบปะกับผู้คนเพราะขึ้นชื่อว่ามนุษย์ย่อมไม่เป็นที่น่าไว้ใจ แต่ก็ใช่ว่าจะหมายถึงมนุษย์ทุกคน หากแต่เพราะสุนัขจิ้งจอกตัวนี้เจอแต่มนุษย์จ้องจะเอาเปรียบเบียดเบียนชีวิตคนอื่น มันจึงกลายเป็นภาพจำของมันไปโดยปริยาย สุนัขจิ้งจอกเลือกที่จะอาศัยอยู่บริเวณใกล้ๆหมู่บ้านถึงแม้ว่ามันจะไม่ค่อยไว้ใจมนุษย์เท่าไรแต่มันกลับเชื่อว่าที่ที่อันตรายที่สุดจะต้องเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุด ในเวลายามเย็นแสงแดดอ่อนๆเริ่มคล้อยต่ำลงเรื่อยๆสุนัขจิ้งจอกตัวใหญ่กำลังนอนอย่างสบายตัวใต้ต้นไม้ใหญ่โดยที่ไม่รู้เลยว่าพรานป่ากำลังจ้องจะจับมันอยู่ พรานป่าตั้งท่าเตรียมยิงธนูรออยู่ชั่วอึดใจเดียวจากนั้นจึงยิงออกไป ถือว่าเป็นโชคดีของสุนัขจิ้งจอกที่ลูกธนูพลาดออกไปนิดเดียวทำให้มันสะดุ้งตัวตื่นรีบกุลีกุจอวิ่งหนีเข้าไปในหมู่บ้าน กระทั่งมันเจอกับคนตัดไม้กำลังตัดไม้อยู่หน้าบ้านด้วยความขมักเขม้น แม้ว่ามันจะอคติไม่กล้าเข้าใกล้มนุษย์แต่สุดท้ายมันก็ต้องจำใจบากหน้าขอความช่วยเหลือเพื่อความอยู่รอด เพราะแผลเก่าจากธนูในตอนนั้นยังไม่หายดีมันจึงไม่สามารถวิ่งหนีไปไหนไกลได้ ได้โปรดเถิดท่านข้ากำลังตกอยู่ในอันตรายโปรดช่วยชีวิตข้าด้วยเถิด เมื่อคนตัดไม้ได้ยินเสียงขอความช่วยเหลืออีกทั้งยังเห็นว่ามีพรานป่ากำลังวิ่งตามมา ในคราแรกคนตัดไม้มีท่าทีลังเลนิดหน่อยแต่สุดท้ายก็ยอมให้การช่วยเหลือ เขาพาสุนัขจิ้งจอกไปแอบที่หลังบ้านจากนั้นตนจึงออกมารับหน้ากับพรานป่าแทน ท่านเห็นสุนัขจิ้งจอกตัวใหญ่ผ่านมาทางนี้ไหม ข้ากำลังตามจับมันอยู่ เหตุใดท่านถึงได้ตามจับมันขนาดนี้ ข้าเป็นพรานล่าเนื้อ สุนัขจิ้งจอกมีนิสัยเจ้าเล่ห์ซ้ำยังมีนิสัยดุร้าย หากข้าสามารถจับมันได้ สัตว์ตัวเล็กๆรวมถึงคนในหมู่บ้านก็จะปลอดภัยไปด้วยแถมข้ายังได้เนื้อของมันอีกตั้งเยอะ แต่ถ้าใครจับมันได้ก่อนข้ามีเบี้ยอัดให้ด้วยนะ พรานล่าเนื้อจงใจโกหกออกไปเพียงเพราะต้องการให้ชาวบ้านตื่นกลัว และก็เป็นไปตามที่คิดเมื่อคนตัดไม้ได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกหวาดกลัวเพราะคิดว่าตนกำลังทำผิดมหันต์ที่ช่วยเหลือสัตว์ดุร้ายเช่นนั้นอีกทั้งยังได้ยินเรื่องเบี้ยอัดความโลภจึงบังเกิดความสงสารเห็นใจที่มีต่อสุนัขจิ้งจอกจึงไม่เหลือ จริงๆข้าก็ไม่รู้หรอกว่ามันไปทางไหน คนตัดไม้เอ่ยขึ้นลอยๆหากแต่นิ้วมือกำลังผายบ้างชี้บ้างไปทางที่มีสุนัขจิ้งจอกแอบอยู่ แต่พรานป่ากลับไม่เข้าใจในสิ่งที่คนตัดไม้อยากจะสื่อ ไม่ว่าคนตัดไม้จะพยายามบอกใบ้มาแค่ไหนแต่แล้วพรานป่าก็ไม่สามารถเข้าใจอยู่ดีกระทั่งพรานป่าตัดสินใจกลับไปในที่สุด เพราะไม่ว่าจะหาสุนัขจิ้งจอกยังไงก็หาไม่เจอ คล้อยหลังพรานป่าสุนัขจิ้งจอกจึงเดินออกมาผ่านหน้าคนตัดไม้ไปเสียดื้อๆ เมื่อคนตัดไม้เห็นเช่นนั้นจึงเกิดความไม่พอใจเป็นอย่างมากทั้งที่ตนอุตส่าห์ช่วยเอาไว้แต่กลับไม่เอ่ยขอบคุณใดๆแก่เขาเลยทั้งยังต้องเสียเบี้ยอัดไปเฉยๆขนาดมีคนมาเสนอให้ถึงที่ คนตัดไม้จึงต่อว่าสุนัขจิ้งจอก เดี๋ยวสิเจ้าสุนัขจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ ข้าอุตส่าห์ช่วยชีวิตเจ้าเอาไว้ แต่เจ้ากลับไม่ใยดีข้า ขอบคุณข้าสักคำก็ไม่มี ทำไมข้าต้องขอบคุณเจ้า ในเมื่อเจ้าเป็นคนปากยางใจยาง เจ้าดูเหมือนจะเห็นใจข้า แต่พอได้ยินเรื่องเงินเงินทองทองเจ้ากลับคิดจะขายชีวิตข้ากิน ข้าเห็นหรอกนะตอนที่เจ้าบอกใบ้พรานป่าคนนั้น นี่ข้าหนีเสือเพื่อปะจระเข้แบบเจ้าหรอกหรือ น้อยไอ้สุนัขจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ จะไปไหนก็ไปเลยนะไอ้เนรคุณ แล้วมันยังไงวะ เงินทองมากมายแลกกับชีวิตสัตว์ดุร้ายเช่นเจ้า มันก็คุ้มแล้วเว้ย ไสหัวไปจากบ้านข้าซะ สุนัขจิ้งจอกไม่สนใจคำด่าทอของคนตัดไม้ มันมุ่งหน้าเดินทางไปเรื่อยๆและคิดว่าจะไปให้ไกลที่สุดจากที่นี่และจะไม่มีวันหวนกลับมาอีก นี่แหละนะความเป็นมนุษย์ ความโลภมันไม่เข้าใครออกใครเสียจริง ทั้งที่คิดว่าเขาอาจจะเจอมนุษย์ดีๆก็ได้ แต่แล้วก็เช่นเดิม มนุษย์ดีๆยังมีอีกมากแต่คงเป็นกรรมของมันที่ต้องพบเจอแต่มนุษย์ที่เห็นแก่ตัวโลภมากจนกระทั่งยอมเบียดเบียนและทำร้ายชีวิตผู้อื่น มนุษย์เช่นคนตัดไม้หาได้มีคนเชื่อหน้าถือตา เพราะตัวของคนตัดไม้ยังไม่มีความน่าเชื่อถือเสียด้วยซ้ำคงไม่มีใครอยากเคารพไว้เนื้อเชื่อใจ คนลิ้นสองแฉกเช่นนี้